ดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป random นะคะ เรื่องราวอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่อินแล้วก็ไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทางเป็น guideline ในการดำเนินชีวิต ความรักความสัมพันธ์เรามาดูดวง อย่าให้ดวงดูเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปนะ อ่ะ เดี๋ยวปัน จับไพ่ก่อน ขอให้เป็นเรื่องราวดีๆ อะไรที่ไม่ดีก็อย่าเก็บไปคิด อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ปันใช้อันนี้ครึ่งนี้ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ผู้ถูกแขวน ตัวเขาเหมือนตอนเนี้ย ตัวเขาเองเนี่ย เหมือนเขารับรู้ว่า เวลาที่เขาขาดคุณไปแล้วเนี่ย เหมือนชีวิตเขาดู ไร้ค่า ตัวคุณเอง จดจำเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ที่เป็นเรื่องดีๆ ได้ทั้งหมด ตัวคุณเอง มีอิทธิพล ต่อการใช้ชีวิตของเขาอย่างมาก เขามีความฝันมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้ก็เพราะคุณ ตัวคุณเอง คุณก็อยากที่จะได้ใช้เวลา ได้ใช้ชีวิตคู่ ร่วมกันกับเขา เขาแต่ก่อนเป็นคนที่ เหมือนเป็นคนใจเย็นกับ กับทุกๆเรื่อง ตัวคุณเอง คุมดั่งใจ เขาทำอะไรช้า แล้วตัวคุณเป็นคนที่ คุณคิดอะไรคุณทำเลย ในบางครั้งก็เลยมีความ ไม่เข้าใจกันตรงนี้อยู่ คุณเป็นคนที่เทวี ในสายตาที่เขามองคุณน่ะ ก็เขามองว่าก็คุณมีความพร้อมในในทุกๆอย่างแล้ว แต่เขาอะยังไม่มีอะไรเลย แต่คุณคิดว่า สิ่งที่เขามีอะ คุณมองเห็นในด้านดีของเขา และคุณอยากที่จะ เป็นรอยยิ้ม ให้กับเขา เพราะ ตั้งแต่ คุณมีเขา คุณก็มีรอยยิ้ม มีความสุขมากยิ่งขึ้น แล้วคุณอยากทำสิ่งนั้นให้กับเขา ในบางครั้งคุณก็หงุดหงิดเขานะว่า ทำไมตัดสินใจช้า ทำอะไรเชื่องช้าอย่างนี้ แต่เวลาที่เขาจะทำอะไรอะ ใจและกายมันจะต้องพร้อม ถ้าใจพร้อมแต่กายยังไม่พร้อมเขาก็ยังไม่ทำ เขาเหมือนเป็นคนที่แบบว่า น่าจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ แล้วชีวิตของเขาเหมือนต้องทำตามคำสั่ง คนในครอบครัวมาตลอด แต่คุณเป็นคนที่แบบว่าฉันใช้ชีวิตโดยที่ไม่ค่อยคิดอะไร ฉันใช้ชีวิตตัวคนเดียว คือไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่ต้องทำตามคำสั่งใคร หรือไม่ต้องแบบ ไม่ต้อง คืออยากนอนก็นอน อยากกินก็กิน อยากทำอะไรก็ทำ แต่ตัวเขาเองอะ ไม่เคยได้รับสิ่งนั้น แต่พอคุณได้อยู่ เขาได้อยู่กับคุณอะ เหมือนเขาได้ ได้เป็นผู้นำบ้าง แต่บางครั้งการลุกไกล พละกำลังคุณ คุณน่าจะเคยใช้ความเป็นผู้นำ หรืออะไรบางอย่างคำพูดกดเขาโดยไม่รู้ตัว เลยบางครั้งมันทำให้เขาแบบ การกระทำของคุณบางครั้ง ก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาดูตัวเล็กลงโดยที่คุณไม่รู้ตัว ในเวลาที่คุณอ่อนโยน เขาคิดถึงเวลาเหล่านั้น คนคนนี้ถ้าจะคบใครเขาจะคบคนที่เหมือนแม่ของเขา เพราะว่าแม่ของเขาน่าจะเป็นคนที่ใจดีมากๆ อ่อนโยนกับเขามากๆ คุณเคยทำสิ่งนั้นกับเขา ตั้งแต่คุณมีเขา เขาเองเขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณเหมือนกัน ต่างคนต่างเป็นแรงบันดาลใจซึ่งกันและกัน ตั้งแต่เขามีคุณ เขาก็มองทุกสิ่งทุกอย่าง ดีขึ้น เหมือนคุณไปยกระดับจิตใจเขาจากที่เขาใช้ชีวิตไปวันๆ หรือไม่เคยมีจิตใจรักใคร เขาได้มี บางครั้งคุณอยากที่จะเอาคนคนนี้ออกจากหัว พยายามโฟกัส กับสิ่งที่คุณควบคุมได้ แต่คุณไม่สามารถที่จะทำได้เลย เขาคิดว่าการที่คุณได้มา เขาได้มาเจอคุณน่ะ มันเป็นโชคชะตา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณอาจที่จะไปสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง หรือทำอะไรอย่างหนึ่งที่คุณไม่เคยทำ แต่คุณได้เจอคนคนนี้ คุณรู้ไหมว่าโชคชะตากำหนด มาให้เจอกัน แต่ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ มีความลึกลับนะ คุณอยากบอกเขาว่า เขาอะ เป็น เป็นคนที่มีคุณค่ามากๆ สำหรับคุณ คุณบอกว่าที่ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างได้ในตอนนี้ ที่ชีวิตฉันก้าวไปข้างหน้า เพราะมีเธอเป็นแรงผลักดัน คุณอยากให้คุณ คุณอยากให้เขาเห็นข้อดีของเขา ที่เขามีต่อคุณ ปัญญาบอกว่าตอนแรกอะ เขาไม่ได้คิดที่จะ จริงจัง อะไรกับคุณนะ เพราะว่า คือเขาจะเป็นคนที่เหมือนแบบอะคุยกันแล้วไม่ถูกคอคุยกันแล้วไม่ถูกใจเข้ากันไม่ได้เขาทิ้งเขาไปเลย แต่พอคุยกับคุณมันกลับตาลปัตรไปหมด มันทำให้เขาแบบ คุณมีพลังวิเศษอะไรบางอย่างอะที่ เนี่ยกลับตาลปัตรผู้หญิงแกร่ง คือคุณคือ ปันจะบอกว่าแต่อันนี้มันเป็นเรื่องราวที่มันผ่านไปแล้ว ซึ่งตอนนี้เราควรภูมิใจในตัวเองนึกออกใช่ปะ คุณเป็นผู้หญิงคนเดียวตั้งแต่ที่เขาคุยคบหรือรู้จักหรือดิว ที่กลุ่มเขาอยู่หมัดที่เขายอมคุณทั้งหมด เพราะอะไร เพราะคุณมีใจที่เสียสละ ในช่วงเวลาที่คุณเจอกับเขาอะเหมือนเขามีปัญหาชีวิตอยู่ แล้วคุณทำอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการช่วยเหลือที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเงินทองเสมอไป แต่เขาคิดว่าเขาไม่เหลือใครเลยตอนในตอนนั้น แต่เขาหันมาเจอแล้วเจอคุณ โลกจารึก คุณมีสัญชาตญาณอย่างเดียวว่าคุณจะต้องช่วยคนคนนี้ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นมันทำให้ ตราติดอยู่ในหัวใจของเขาตลอด ความเกรี้ยวกราด แสงส่องใจ เวลาที่เขาโมโห เวลาที่เขาอารมณ์ร้าย เวลาที่เขามืดมิด คุณเป็นแสงสว่างในใจของเขา เรื่องเล่าอะไรเนี่ย เรื่องเล่าเวลาชีวิต เขาคิดว่าเขาผ่านอะไรมาก็เยอะพอสมควร ผจญภัย แต่ เขาอึ้งในตัวคุณว่า คุณผ่านเรื่องราวมาเยอะกว่าเขาอีกอะ คุณทำให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ใจกระซิบ ซาตาน เอ้า คุณเป็นซาตาน <laughs> คือ คือในบางครั้งเขาก็ คิดนะว่าทำไม ใจของเขามันเรียก แต่ชื่อคุณ คุณได้ทำอะไรใส่เขาหรือเปล่า ความกระหาย ราชินี เขาต้องการ เขาต้องการให้คุณเป็นแม่ของลูกเขา คุณมีด้านรักใช่ไหม นั่นน่ะ คือตัวตนด้านรักของเขาอีกคนนึงเหมือนกัน ซึ่ง เขามองเห็นคุณในอีกร่างหนึ่งของเขา บางครั้งคุณก็สับสนนะ เพราะเวลาเขาหวาน เขาอบอุ่น เขาอบอุ่นเหลือเกิน แต่พอเวลาเขาเกรี้ยวกราด หรือเวลาที่เขาอารมณ์ร้อน คุณลองมองย้อนดูก็ได้ เพราะมันเหมือนเงาสะท้อนของกันและกัน คุณกลัวเวลาที่เขาอารมณ์ร้อน เพราะเหมือนคุณ ต่างคนต่างเหมือนกันใน ในด้านเนี้ย บางครั้งเขาก็คิดนะ ว่า สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ในชีวิตของเขา มันทำให้เขาไปจากคุณไม่ได้ใช่ไหม เพราะทุกอย่างเวลาที่เข้ากัน เข้ากันมันดูกลมกล่อมไปหมด เขาชอบเวลาที่คุณยิ้ม ชอบเวลาที่คุณมีความสุข มันทำให้เขานึกถึงแล้ว เขายิ้มได้ เขาตั้งสัจจะกับตัวเขาเอง เอาไว้เลยนะ ว่าเมื่อไหร่ ที่ชีวิตเขาดีขึ้นมากกว่านี้ เขาจะทำ เขาจะมีของขวัญ เขาจะ เขาจะ เขาจะหาทุกสิ่งทุกอย่างมาให้กับคุณที่คุณต้องการ คุณเอง คุณก็อยากที่จะเห็นเขาประสบความสำเร็จ เนี่ย เขาอยากที่จะเป็นผู้มอบให้ อยากที่จะให้คุณ คุณบอกว่า รู้ไหมกว่าจะถึงวันนั้น ฉันผ่านความเจ็บปวด ฉันแอบร้องไห้ไปหนักหนาเท่าไหร่ เวลาที่เธอเห็นฉันยิ้มเนี่ย บางทีฉันร้องไห้อยู่ก็ได้ แต่ฉันไม่อยากให้เธอเห็น ความสุขสงบ เสียงแห่งรัก คุณมีแต่รอยยิ้ม คุณมีแต่พลังความรักให้กับเขา แต่เขาจะ คุณคิดว่าคุณ เขาจะรู้ไหมนะ ว่าคุณเอง คุณก็เหนื่อยเป็น ว่าคุณเอง คุณก็ท้อเป็น คุณเหมือนเป็นดาวนำทางในชีวิตของเขาอะ ที่ทำให้เขารู้จักคำว่า สงบสุข คุณเองพยายามที่จะแบบว่าให้เขาเห็นแต่ใน ใน ในด้านสุขสดใสอะ บางครั้งเขาก็ เขาคิดมาตลอดในชีวิตของเขาว่าเขามีส่วนใดส่วนหนึ่งขาดหายไป แต่พอเขาได้เจอคุณ คุณไปเติมเต็มให้ทุกอย่างมันเป็นสมบูรณ์ คุณเป็นจิ๊กซอว์ที่เข้าไปทำให้ภาพมัน หรือชีวิตของเขามีความ มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สิ่งพังทลาย คุณเองคุณเคย น่าจะผิดหวังกับคนคนนี้ แต่คุณพยายามเปิดตาเปิดใจมองเขา คุณเป็นส่วนเติมเต็มในชีวิตของเขานะ คุณเหมือนจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปของเขา โอเค เขาอยากบอกอะไรกับคุณสักหน่อยดีกว่า แล้วเหมือนเขาเคยทำให้คุณเจ็บนะ เก้าดาบ Strength Hermit เขาไม่เคยมีความรักมาก่อน พอเขาได้มี พอเขาได้มีที่เขารู้สึกอะ มันทำให้บางครั้งเขาทำตัวไม่ถูก แล้วบางครั้งทำให้เขากดดันตัวเขาเอง เขาเองเป็นคนที่เคยมองความรักแย่นะ เขาคิดว่าความรักมันจะต้องมีวันจบลง ความรักมันจะต้องอย่างงู้น ความรัก ความรักมัน มันแย่ แต่พอมาเจอคุณน่ะ มันทำให้เขารู้สึกกังวลกระวายใจเป็นห่วงคิดถึง จากที่เขาเคยไปไหนทำอะไรอิสระ เจนเขายอมคุณหมดใจนะ เขาขอแค่ คุณอ่อนหวานกับเขาได้ไหม คุณอ่อนโยนกับเขาได้ไหม ช่วยทำลายกำแพงที่ เขาเคยมีในเรื่องของความรักหน่อยได้ไหม เขาจะเห็นแก่ตัวไปไหมที่ขอคุณแบบนี้ โอเคนะคะสำหรับชาวทีมซีอะไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไร ชัดเจน คุณต้องชัดเจนกับความรู้สึกของคุณ และทำในสิ่งที่หัวใจของคุณปรารถนา ด้วยความกล้า และความมั่นใจ ให้คุณค้นหาว่าแท้จริงแล้วคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์ โดยที่ไม่ต้องทำเพื่อเอาใจคนอื่นน่ะ ทำตามความรู้สึกของตัวเองอะ ความรู้สึกด้านดีนะคะ ปันจะบอกทุกคลิปเลย เวลาที่จะบอกว่าให้ทำตามความรู้สึกของตัวเอง ไม่ใช่ว่าฉันอยากประชดประชัน ฉันอยากให้เขาเจ็บเพื่อที่จะให้เขามานู่นมานี่ แบบนั้นมันเป็นด้านร้าย ทำแล้วมันไม่ มันไม่ได้มีผลดีอะไรเกิดขึ้น โอเคนะคะ สำหรับชาวทีม เออ เราไม่ได้เลือก pickacard นี่เนาะ เราเป็น random โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย